นี่นะครับผมมีโอกาสมาเจอเจอ นะครับครูบาอาจารย์รุ่นเก่านะครับป๋าเดชนะครับแล้วก็เห็น ในการสังขารท่านมียันสวยๆเยอะแยะมากมายอยากได้ความรู้ให้กับบรรดาเพื่อนๆ TikTok ครับไอ้ยันนี้เขามีความหมายว่าไงพ่อ
ยัน
ยันข้างหน้าเนี่ย
หมวกเหล็ก
ชื่อชื่อไม่ข้างหน้าเนี่ย
หัวใจพระอินทร์
หัวใจพระอินทร์อันนี้ ป๋าพ่อนี่สักมากับใครใครสักให้
อาจารย์พระครูอ่อน
ที่ไหนพ่อ
ราศีสไล
ราศีสไลทางทางอีสานบอกทางศรีสะเกษ
ทางราศีสไลจังหวัดศรีสะเกษ
ราศีสไลจังหวัดศรีสะเกษอ้าวแล้วมีตรงไหนอีกป๋า อันนี้มาดูที่หลังนะครับหลังนี่ที่ไหนสักมาครับป๋า
มีด้าน ด้านหลัง ข้างข้าง
ฮะฮะ
บนนี่เป็นอาจารย์จากเขมร
โอ้ใจจากเขมรนะครับมีความหมายไหมป๋า
ก็ เป็น
ครับ
พวกมหาอุดพวกอะไรต่างๆ
โอ้สวยงามมากครับยันสมัยก่อนโบราณโบราณอันนี้ยัน ครูบาอาจารย์เดียวกันหมดเลยครับป๋า
คนละอาจารย์
คนอาจารย์มีใครบ้างครับเราให้ฟัง
คนนี่นะทั้งอาจารย์เขมร
หนุมานนี่ของใครเนี่ย
ของเขมร
โอ้ไม่ธรรมดาเลยครับคุณผู้ชมแล้วก็มี ยันคล้ายๆเหมือนพระปิตาใช่ครับใช่ไหมครับป๋า
อ่า
โอ้โหนี่สุดยอด แล้วเวลารับการสักยันต์ในสมัยก่อนป๋าเล่าให้ฟังดิว่าเขาต้องทำยังไงบ้าง
ก็ เป็น
ต้องรับรับครูยันเนี่ย
รับ ก็รับคูณยันก็ต้อง
ครับ
ที่ หมวกเหล็กนี่ต้องทำในโบสถ์
ไหนครับแล้วขอดูหมวกเหล็กเลยโอ้โหนี่คือยันหมวกเหล็กนะครับเพิ่งเคยเห็นเป็นบุญตา
หมวกเหล็ก
วิธีรับยากไหมครับสมัยก่อน
ก็ไม่ยากก็แต่งพวกไอ้นี่
อืม แต่งขันห้าขันครูเงี้ยเหรอครับ
ขันห้าขันแปด อ่า แล้วก็ทำในโบสถ์ตรงนี้
อืมแล้วเราต้องปฏิบัติตัวยังไงครับป๋า
ปฏิบัติหนึ่งไม่ให้ด่า แม่ด่าอ่า
ครับ ครับ
ด่าแม่ด่าอะไรต่างๆ
อ๋อห้ามพูดจาหยาบคายห้ามพูดจาที่ไม่ดี
เรื่อง เรื่องเมียเขา
ครับ ห้ามผิดศีล
ห้าม ผิดศีล
อ๋อ แล้วหลังจากป๋าสักมาในทั้งชีวิตเนี่ยเคยมีประสบการณ์แบบ เด็ดๆที่ไหนบ้าง
ที่ปากช่อง
เรื่องราวเป็นไงครับป๋าเล่าให้ฟังหน่อย
ก็ถึงโดนเขาลุมยิงเลย
โอ้แล้วเป็นไงป๋า
ก็เราก็ต่อสู้ก็ปลอดภัยมา หลายครั้ง
นี่คือความจริงเลยครับป๋า
นี่คือความจริง
โอ้กี่คนครับกี่คนที่รุมป๋าตอนนั้น
ลุม ก็ของเขาก็ประมาณห้าหกคน
โอ้แต่ป๋าก็คาดแคล้วมาได้
เออผมสองคน
อืม คนสองคนแล้วมีอาวุธพร้อมไหม
แล้วก็นี่ แล้วก็ มี
มีอาวุธพร้อม
เขาก็มีเราก็มีเหมือนกัน
คือไงปลอดภัยมาคาดแคล้วเพราะอะไรยิงไม่ออกหรือว่ายังไงหรือฟันแทงไม่เข้า
ก็ เขาเขายิงบานแต่มันไม่ถูก
มิงไม่ถูกอ๋อเขาเรียกว่าเหมือนกับปัดออกไป คลาดแคล้วออกไปอันนี้ป๋ามั่นใจเลยว่าเป็นเพราะยันเนี่ยเหรอ
ใช่ แต่ก่อนจะเป็น เป็นของ อาจารย์พระครูอ่อน
โอ้สาธุ
แล้วก็ ของหลวงปู่ผาง
ปลูกผางด้วยนะฮะ
แล้วก็อาจารย์เขมร
โอ้มั่นใจเลยเนาะ
แต่ก่อนแต่ก่อนถือหลวงปู่ผางเป็น
ครับ
เหรียญ
หลวงปู่ผางที่ขอนแก่นเนี่ยนะป๋านะ
แล้วก็ตะกรุด ใช่
โอ
และตะกรุดของปู่อาจารย์หลวงปู่คง
้ ครับสุดท้ายครับคำถามคำตอบสุดท้ายคือคำถามสุดท้ายด้วยก็คืออยากให้ป๋าสอนใจคนรุ่นใหม่ๆที่สักยันต์ที่อะไรเนี่ย ให้เป็นแนวทางว่าถ้าสักยันต์เนี่ยทำต้องทำตัวยังไงบ้าง
สักยันต์ต้องทำตัวรักษาศีลหนึ่ง
อืม ครับ
ไม่ต้องไปด่าใครไปไป ไอ้บางไอ้
ครับ
ไปบังคับไปด่าคนอย่างนี้ไปกลางไปว่าเราเป็นนักเลง
อ๋อ ไปไปออกนักเลงไปอะไรอย่างนี้อ่า
เราต้องอ่อนน้อมถ่อมตัว
อ่อนมาทำทำตัวทำตัวดีๆ
ทำตัวดี
โอ้ขอบคุณป๋าเดชสุรบุตรมากๆครับขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ ป๋าป๋าก็ป๋าก็ลาแฟนรายการได้เลยครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีเลยครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีด้วยครับ
ไอ แฟนแฟนทั้งหลาย
ขอบคุณครับ
และก็ลูก หลานที่อยู่เบื้องหลังก็ขอให้ถ้าเอาของมาก็ต้องอย่าได้
ครับ
เป็นคนเก่งกล้าเป็นคนถ่อมตัวรักษาศีลมันจึงจะอยู่รอด
อ่า ครับขอบคุณครับ
ถ้าไปประมาทคือไม่รอด
ครับผม
ตายอย่างเดียว
เป็นอุทาหรณ์สอนใจนะครับ
เป็นครับ
ขอขอคิดดีๆจากพ่อใหญ่เด่นนะครับขอบคุณครับ